ส่วนเรื่องของการทำพาสปอร์ตค่ะก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่เองสามารถเข้าไปที่กรมการกงสุลที่หลักสี่ได้แล้วเพื่อเป็นการเปิดขอทำหนังสือเดินทางแบบออนไลน์แต่วันนี้ค่ะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะมีการเปิดทำหนังสือวันสุดท้ายแล้วเนื่องจากว่าหมดสัญญาเช่าซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็แก้ไขปัญหานี้นะคะด้วยการไปเปิดอีกหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือที่บางนาแต่ว่ามีจำกัดค่ะในการทำก่อนหน้านี้ทำ 1,200 เล่มตอนนี้เปิดให้ทำเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 เล่มค่ะซึ่งบรรยากาศการทำหนังสือเดินทางที่สำนักงานชั่วคราวเขตบางนานะคะของเมื่อวานนี้กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศได้ไปเปิดเอาไว้ค่ะประชาชนขอรับบริการอย่างต่อเนื่องขณะนี้ก็ให้บริการประชาชนได้แบบไม่ตกค้างส่วนด้านเอกสารเองค่ะก็มีประชาชนจำนวนมากเข้าใช้หลักฐานในการแจ้งความทางสถานีตำรวจนครบาลบางนาก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปเปิดเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ภายในสำนักงานหนังสือเดินทางบางนาเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยจะต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันในพื้นที่นั้นได้ ขณะที่การเปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางชั่วคราวที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้ค่ะเปิดให้บริการถึงเวลา 16:30 น.แต่จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเนื่องจากว่าหมดสัญญาเช่าพื้นที่โดยจะไปเพิ่มจำนวนรับคำร้องที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวเขตบางนาแทนจากเดิมค่ะที่เปิดทำอยู่ที่ 1,200 รายต่อวันเป็น 2,000 รายต่อวันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป